요새 더운데.
Wow.
테니스 치면 아주 찔 텐데.
That's good.
Yeah, it's good.
Yeah. ตัดผมห้าสิบบาท เด็กสามสิบบาท พรไพโรจน์บาร์เบอร์ นี่อันนี้ก็เป็นร้านตัดผมนะครับ เราก็มาตัดผมกัน ใส่ข้างเอาเป็นเบอร์หนึ่งน่าจะกำลังดี
ไปตัดโบนมาแล้วเหรอคะเนี่ย
หลายๆคนสงสัยนะครับว่ามานานๆขนาดเนี้ยเราจะซักผ้ายังไง นี่ครับ บางทีก็ซักเอง บางทีก็ไปจ้างเขาซักนะครับ แล้วแต่สะดวก แต่จ้างเขาซักเสื้อผ้าหายอ่ะผมหายไปหลายชุดแล้วก็เลยแบบ เออถ้ามันมีโฮสเทลที่มันมีที่ซักผ้าได้มีกระมังอะไรพวกเนี้ยซื้อแพ็คแล้วก็มาตากมีที่ตากอะไรเงี้ยก็มาตากเองนะครับ บางที่มันก็ไม่มีเครื่องหยอดเหรียญนะครับ บางประเทศก็ต้องไปจ้างเขาซักนี่ก็เป็นเวรซักผ้าของผมนะครับ ก็เลยมาซัก นี่ก็ผ้าปิดตาก็ซักหน่อย ที่ซักผมก็จะแยกกันนะครับ เสื้อขาวกับเสื้อสีเสื้อดำอะไรประมาณนั้นนะ นี่เป็นเสื้อขาวก่อนก็จะแยกซัก พอเสร็จแล้วเราก็ ลงผ้าดำเลย ซักไปทีเดียว หมวกนี่ใส่ประจำเลยหมวกกันแดด เสื้อผ้าก็พยายามเอาไปให้น้อยที่สุดครับ ไปซื้อที่นั่นก็ได้ครับ ตัวละยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรเงี้ยลองหาแหล่งดูครับ มันมีครับคล้ายๆกับเสื้อผ้ามือสองบ้านเราครับแล้วก็หิ้วกลับมาหรือไม่ก็ทิ้งเลยอะไรประมาณนั้นนะ ก็ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่า ถ้าเราซื้อน้ำหนักกระเป๋าอะไรอ่ะมันจะแพงมากกว่านะครับ เราผมก็ใช้เทคนิคนี้เอานะ แล้วแต่เพื่อนๆนะเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็แนะนำมาได้นะอย่างผมอะใช้วิธีนี้เอา ก็เลยจะประหยัดในเรื่องของการซื้อน้ำหนักกระเป๋า เพราะว่าบางทีไปแรนดอมลงที่ประเทศนั้นนะไปอีกของจังหวัดหนึ่งของประเทศนั้นนะครับ เราก็จะนั่งเครื่องไป แต่ทีเนี้ยถ้ามีสัมภาระเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะราคาแพงนึกออกไหมครับแล้วเราก็จะต้องนั่งรถเมล์อะไรเงี้ยยาวๆส่วนตัวผมอะผมก็เลย ประยุกต์การเดินทางให้มันเข้ากับตัวเองอะผมไม่ชอบนั่งรถยาวๆสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเนี่ยครับประยุกต์ตัวเองให้มัน น้ำหนักเบาที่สุดอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้นั่งเครื่องไปได้เพราะผมมาดูแล้วราคาเครื่องกับราคาตัวรถนอนแบบเนี้ย บางทีมันพอๆกันเลย ผมก็เลยว่านั่งเครื่องกันดีกว่า แต่ผมเคยนั่งมาแล้วนะครับรถไฟ นานๆรถเมล์นานๆอะไรพวกเนี้ยมันก็ สนุกดีนะแต่ว่าระยะยาวมันไม่สนุกเท่าไหร่พอลองแล้วก็เลยแบบอ่ะ ประยุกต์กับตัวเองดีกว่าว่า เราไม่ค่อยเหมาะกับการเดินทางโดยรถบัสยาวๆอะไรเงี้ย สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยพอได้อยู่แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็นั่งนะ บางทีก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะบางทีก็ไม่มี แล้วแต่หาได้ เนี่ยแหละครับชีวิต backpacker ก็จะประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวเราเอาผ้าไปตากกัน เดี๋ยวนี้เรามาร้านตัดผมกันนะครับร้านตัดผมที่ประเทศไทยนี่ถ้าไปเทียบกับประเทศอื่นนะค่อนข้างจะราคาแพงอยู่ไปเทียบกับประเทศเอเชียนะฮะอาเซียนเนี่ยคืออย่างต่ำสุดของไทยนี่ก็คือต้องร้อยหนึ่งอะร้อยหนึ่งนี่หาตัดได้แบบต้องหาหน่อยอะไรประมาณนั้นนะถ้าหาสิบบาทนี่ยากมากแต่ที่เชียงใหม่นะผมหาได้อยู่นะห้าสิบบาทแต่เขาค่อนข้างจะไม่ค่อยว่างนี่ก็จะเป็นแถวย่านสันติธรรมนะย่านเนี้ยก็มีของกินพวกราคาถูกเลย แล้วก็ที่พักหอพักอะไรเงี้ยพอย่านเนี้ยมันเป็นแหล่งนักศึกษามราชภัฏอะครับ อืมมันก็เลยมีร้านอาหาร หรือว่า ร้านตัดผม ร้านต่างๆครับค่อนข้างจะราคาถูกไปดูร้านตัดผมก่อน คุ้นๆนะครับเจอแปดสิบบาทอะ ปิดนะ เอาละแล้วเราไปไหนกันต่อดีเราก็เข้ามาที่เมืองเก่านะครับผมเคยไปตัดหลายครั้งอยู่ไม่รู้วันนี้เปิดหรือเปล่า หรือว่ามาปั่นจักรยานเล่นด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปวางแผนออกนอกประเทศกันอีกทีนะ ข้ามถนนมาตรงนี้เนี่ยเห็นป้ายไหม ตัดผมห้าสิบบาท เด็กสามสิบบาท พรไพโรจน์บาร์เบอร์นี่อันนี้ก็เป็นร้านตัดผมนะครับ เราก็มาตัดผมกัน ใส่ข้างเอาเป็นเบอร์หนึ่งน่าจะกำลังดี
ไปตัดโบนมาแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
เหลือสั้นนิดเดียว หนูก็เพิ่งเปิดวันแรกนะเนี่ย
ขี่มาอยู่ครับป้ายอยู่ว่าเปิดวันที่ห้าก็เลยมาวันนี้
อ๋อ
นะครับผม
ค่ะ
ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะเนี้ยบอยู่นะห้าสิบบาทเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยครับอยู่ที่เชียงใหม่ แถวนี้เขาเรียกว่าฝั่งฝั่งประตูเชียงใหม่อะครับ ร้อนนะเดี๋ยวใส่หมวกก่อนดีกว่ามาโชว์ความหล่อให้ดูว่ามันเนียบไหม ห้าสิบบาทตัดบ่อยๆเดือนหนึ่งตัดสักสองครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ มาตอน เย็นๆก็ดีนะ ช่วงนี้ก็ร้อนๆหน่อยครับ ขอใส่หมวกแล้วกัน ไม่ไหวร้อน หาข้าวกินไหม ป่ะเดี๋ยวเรากลับไปทำงานกันดีกว่าเพราะว่ายังมีงานค้างอยู่เลย เช่าที่ดิน เนี่ยแหละครับเป็นบรรยากาศภายในเชียงใหม่ คนก็ยังเยอะอยู่แต่ว่านักท่องเที่ยวชาวไทยก็กลับไปทำงานแล้ว ก็เหลือไว้แต่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ยังอยู่กันพอสมควรครับเยอะพอสมควร แต่นักท่องเที่ยวชาวไทยนี่ก็กลับไปกันละคนไทยก็เลยบางตาไปเลยครับ นะครับก็จะเห็นฝรั่งเดินอยู่ข้างทางอะไรเยอะเลย ป่ะเดี๋ยวเราเรากลับกันดีกว่า
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสาวเกาหลีนะครับนัดไปตีเทนนิสกัน มันเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ เราไปดูกัน สายแล้ว เธอนัดไว้แล้วก็แบบ เฮ้ยเอาไงดีวะ ต้องขอโทษด้วย พี่ยอง
Oh,
เขา
he wait for thirty minutes
thirty minutes อ๋อ
and then go restaurant.
อ๋อ <laughs> What?
Are you sure that they opened the court over there? Because it's the thirty-first. So uh, that noodle place, they were closed.
Uh, course, yeah. They have uh another car. Uh, yeah,
Tennis court near here.
yeah.
Okay.
You know, maybe we can try.
Hey, is this walking distance?
Yeah, it's okay.
It's already sunny, you know. So like the, the best time to play tennis is like seven, eight, or like around the time.
Oh, yeah. Yeah. Maybe evening is okay.
Oh, evening is okay, yeah.
In the morning, uh, seven A M. Yeah.
Mm-hmm. How far is it? How far is it?
Uh, ha- maybe uh five hundred meter.
five hundred meters, okay. Let's go and walk.
Yeah.
Less than one kilometer is okay.
Yeah. You go to bye bye, it's okay.
Yeah, sure.
Yeah.
벌써 더운데.
Wow.
테니스 치면 아주 찔 텐데. How long have you been playing?
Uh, whoa, maybe one year. <laughs>
One year.
Yeah.
Huh?
I mean, you play around the world. Play tennis around the world.
Yeah.
Wow.
But um, I I I played tennis for about forty years now.
<laughs> Oh, yeah.
Four years.
Oh, that's good.
Yeah, it's good.
Yeah.
Mm, good enough.
Yeah. Nine, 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 nine. Oh, สวัสดีทุกคนเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะไปประเทศเวียดนามกันนะครับอ้าวแล้วแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเดินหาที่พักก่อนพอดีผมไม่ได้ซื้อเน็ตมาเพื่อนเขาซื้อมาครับ I follow you เพียบเลย Can I check in?
All right, everybody. Tonight's your fucking vodka night. All your vodkas are buy one, get one free, including vodka.
Someday uh, next yeah, holiday Vietnam. After tomorrow, next tomorrow maybe very late about.
เอามาซื้อเสื้อนะครับแปดหมื่นดองก็ร้อยกว่าบาทร้อยต้นต้นซุป yeah delicious นี่ก็เป็นเสื้อที่ผมซื้อมานะ ก็แปดหมื่นก็ร้อยกว่าบาทร้อยต้นต้นเป็นไง ดีไหมใช้เสร็จแล้วก็อาจจะขาย